ดูข่าวคนละครึ่งเฟส5ต้องดูช่องสตางค์มีเดียช่องสตางค์มีเดียช่องข่าวของคุณ สตางค์ตอบคนดูวันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 ครับคนที่ลงบัตรคนจนปี 65 นะครับหรือปีล่าสุดไปแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามีคนละครึ่งเฟส6มาจะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ไหมสตางค์ขอตอบเลยนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้รัฐบาลยังไม่ได้มีการไฟเขียวคนละครึ่งเฟส6นะครับแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยมีการคุยกันแล้วว่าจะมีการพิจารณาคนละครึ่งเฟส6ให้เป็นของขวัญปลายปีนี้มันจะเหลือสักกี่เดือนล่ะก็คือเดือนธันวาเพราะพฤศจิกาตอนนี้เนี่ยก็ปาไปกลางเดือนแล้วนะครับสมมุตินะถ้าหากว่ารัฐบาลมีคนละครึ่งเฟส6เดือนธันวาคมคนที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วรอบใหม่นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีบัตรเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ลงทะเบียนไปแล้วหากมีคนละครึ่งเฟส6เดือนธันวาคมยังสามารถลงทะเบียนคนละครึ่งได้ปกติอยู่เพราะว่าสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ยน่าจะประกาศในเดือนมกราคมปี66นั่นหมายความว่าในเดือนธันวาคมปี65นี้คุณยังไม่มีบัตรนั่นเองแค่เป็นผู้สมัครดังนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวสตางค์จะเกาะติดให้ว่าคนละครึ่งเฟส6เนี่ยจะมาเมื่อไหร่และจะได้กี่บาทนะฮะสตางค์จะเกาะติดการประชุมของรัฐบาลและจะบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube ถ้าไม่อยากพลาดข่าวคนละครึ่งเฟส6อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับสตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube บริการนี้ช่วยเหลือฟรีไม่คิดตังค์คนที่กดกระดิ่งก่อนจะได้รับข่าวโดยตรงจากช่องสตางค์มีเดียครับ
ไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับเวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ 4:30 ถึง 5:30 ครับและเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วยอย่าลืมโทรมานะครับ